วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องภาพพจน์กันนะครับ ซึ่งเป็นวรรณศิลป์เรื่องสุดท้ายนะฮะภาพพจน์คืออะไร ภาพพจน์คำว่าพจน์ตัวนี้เนี่ยแปลว่าคำพูด เพราะฉะนั้นคำว่าภาพพจน์ก็แปลว่าคำพูดที่ทำให้เกิดภาพขึ้นในใจของผู้อ่านนะครับ สมมุติครูบอกว่าแดง แดงเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมแต่ถ้าครูบอกว่าแดงเหมือนเลือดแบบเนี้ยมันก็เห็นภาพมากขึ้นแบบเนี้ยเป็นภาษาที่มีภาพพจน์ละเพราะฉะนั้นภาษาภาพพจน์เนี่ยจึงเป็นวิธีการเรียบเรียงภาษาที่มันไม่ปกตินะฮะมีความหมายพิเศษ มีความหมายเปรียบเทียบให้มันเกิดภาพขึ้นในใจของผู้อ่านหรือผู้ฟัง เราเรียกภาษาลักษณะนี้ว่าภาพพจน์ ภาพพจน์มีหลายประเภทมากๆเลยวันนี้จะมานำเสนอประมาณ 9 ประเภทนะ 8-9 ประเภทนะครับ ประเภทแรกนะฮะประเภทแรกเราเรียกว่าอุปมา ภาพพจน์ชนิดนี้ง่ายมาก อุปมาคือการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งว่าเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่ง แปลว่าต้องมีของสองสิ่งมาเทียบกัน แต่จุดสังเกตของอุปมาก็คือ อุปมาจะต้องมีคำที่แปลว่าเหมือนนะฮะ จุดเน้นของเขาก็คืออุปมาจะต้องมีคำที่แปลว่าเหมือน คำที่แปลว่าเหมือนมีอะไรบ้าง เช่นเนี่ย เหมือนเสมือนดังดังดุจประดุจประหนึ่งราวราวกับเพียงเพียงพ่างปานปูนเฉกเล่ครุวนานะฮะคำพวกนี้เนี่ยบางคำเราก็คุ้นเคยอยู่แล้วว่ามันแปลว่าเหมือน อย่างเช่นคำว่าเสมือนคำว่าดังดังประดุจราวกับ พวกนี้เรารู้อยู่แล้วมันแปลว่าเหมือน แต่มันจะมีคำแปลกๆที่เราอาจจะไม่รู้จัก อย่างเช่นคำว่าเพียงอย่างเงี้ยคำว่าเล่อย่างเงี้ยคำว่าเล่เนี่ยเรามักจะคุ้นเคยกับคำว่าเล่ที่แปลว่าเล่กลใช่ไหมกลอุบาย แต่คำว่าเล่นั้นแปลว่าเหมือนได้ด้วย หรืออย่างคำว่าครุวนาอย่างเงี้ยเราไม่เคยได้ยินนะครับ เราก็อาจจะต้องจดจำคำที่เราไม่เคยได้ยินเนี่ยเป็นพิเศษหน่อย แต่คำที่เราคุ้นเคยแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะเอามาดูตัวอย่างกัน อุปมาก็คือมีของสองสิ่งมาเทียบกัน และจะต้องมีคำที่แปลว่าเหมือนนะครับ เธอสวยราวกับนางฟ้า คำแสดงการเปรียบเทียบคือคำว่าราวกับ เปรียบเทียบเธอกับนางฟ้าเห็นไหมฮะ ความรักเหมือนโรคาบันดาลตาให้มืดมน คำแสดงการเปรียบเทียบก็คือคำว่าเหมือนนั่นเองนะฮะ เปรียบเทียบความรักเหมือนโรคาก็คือโรคนะที่ทำให้บันดาลตาให้มันมืดมนก็คือทำให้คนตาบอดนะฮะ พระเอยพระทรงลักษณ์งามพักผ่องเพียงดวงบุหลันนะฮะ คำแสดงการเปรียบเทียบคือคำว่าเพียงนะฮะ เปรียบเทียบพักก็คือหน้ากับดวงบุหลันก็คือพระจันทร์นั่นเองนะครับ หรืออย่างตัวอย่างนี้นะฮะเป็นขนบของการชมความงามของผู้หญิงอันนี้มาจากเรื่องรามเกียรติ์นะฮะพิษพักผ่องพักดังจันทรพิษขนงก่งงอนดังคันศิลพิษเนตรดังเนตรมฤคินพิษทันดังนินอันเรียบรายอันนี้เป็นตอนที่ทศกัณฐ์ชมนางสีดานะฮะพิษพักผ่องพักดังจันทรนะฮะเขาใช้คำว่าดั่งหมดเลยนะฮะพิษพักผ่องพักดังจันทรก็เปรียบเทียบหน้าเนี่ยเหมือนพระจันทร์ เปรียบเทียบขนงก็คือคิ้วเหมือนคันศรนะฮะหรือคันธนูเนี่ยนะฮะคันศิลพิษเนตรก็เปรียบเทียบดวงตาเป็นตากวางนะครับ พิษทันทันก็คือทันก็ทันตแพทย์ก็ฟันใช่ไหมฮะทันหรือทนตะนี่ก็แปลว่าฟันเหมือนนินอันเรียบรายนินก็คือพลอยสีดำนะฮะเปรียบเทียบฟันเนี่ยเหมือนพลอยสีดำที่มันเรียงกันอย่างเป็นระเบียบนะฮะเพราะสมัยก่อนเนี่ยค่านิยมฟันสวยต้องฟันดำนะฮะเพราะว่ากินหมากใช่ไหมฮะแต่ว่าสมัยนี้ค่านิยมฟันสวยต้องฟันขาวกระจ่างใสนะฮะ ค่านิยมไม่เหมือนกันนะค่านิยมความงามต่างกันอันนี้เป็นค่านิยมความงามของคนในอดีตนะอย่างเช่นเปรียบเทียบว่าใบหน้าต้องเหมือนพระจันทร์เนี่ยนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโหมองมาจากโลกเนาะพระจันทร์วันเพ็ญเนี่ยมันเต็มดวงนะสวยนวลผ่องงามมากเหมือนใบหน้าผู้หญิงที่มันนวลมันเนียนมันผ่องไปหมดเพราะวิทยาการยังไม่ก้าวหน้ายังไม่มีคนไปเหยียบดวงจันทร์แต่ถ้าวันนี้มีคนมาบอกเราว่าโอ้ยหน้าเธอสวยเหมือนพระจันทร์เลยเนี่ยเราคงโกรธน่าดูเพราะว่าวันนี้เรารู้แล้วว่าพระจันทร์นั้นมันทำไมฮะมันขรุขระนะฮะเพราะฉะนั้นค่านิยมความงามมันก็เปลี่ยนไปได้ตามยุคสมัยนะฮะ อ่ะตัวอย่างนี้นะฮะโลกนี้เล่ห้องสมุดใหญ่เล่ตัวนี้แปลว่าเหมือนเปรียบเทียบโลกเป็นห้องสมุดนะฮะเปรียบเทียบโลกเหมือนห้องสมุดนะ ทีนี้มันก็มีตัวอย่างของการที่เราใช้คำที่มันแปลว่าเหมือนเช่นคำว่าดังเนี่ยแต่มันไม่ได้แปลว่าเหมือนน่ะเช่นดังตลบโลกแล้รือบ่ร้างรู้แพ้ชนะผู้ใดดานฉงนนาดังตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเหมือนแต่ดังตัวนี้มันแปลว่าเสียงดังดังตลบโลกก็คือมันดังไปทั่วโลกแบบนี้ดังตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเหมือนแต่แปลว่าเสียงดังเพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้ก็ไม่ใช่อุปมานะครับดังตลบโลกเนี่ยมันดังไปทั่วโลกอันนี้เป็นภาพพจน์อะไร เป็นภาพพจน์แบบอติพจน์นะฮะเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปอติพจน์ก็คือภาพพจน์ที่กล่าวเกินจริงนะฮะดังตลบโลกก็คือมันเสียงดังไปทั่วโลกเลยมันเป็นไปไม่ได้มันกล่าวเกินจริงนะครับ หรืออย่างตัวอย่างนี้เดชะพระกุศลหนหลังสิ่งใดใจหวังได้ดังมุ่งมาดปรารถนานะฮะได้ดังมุ่งมาดปรารถนาดังตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเหมือนได้ดังมุ่งมาดปรารถนาก็คือให้ได้สมดังหวังให้ได้สมความตั้งใจอย่างเงี้ยดังตัวนี้มันไม่ได้แปลว่าเหมือนเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่อุปมานะครับ ต่อไปอุปลักษณ์ อุปลักษณ์นี่จะคล้ายๆกับอุปมาอุปลักษณ์คือการเปรียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะฮะอีกสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งแต่มันต่างกันกับอุปมาตรงที่ว่าอุปมาจะใช้คำที่แปลว่าเหมือนแต่อุปลักษณ์จะมาใช้คำว่าเป็นกับคือเพื่อแสดงการเปรียบเทียบนะครับใช้คำว่าเป็นก็คือแสดงการเปรียบเทียบเช่นเธอคือดวงใจของฉันนะฮะเปรียบเทียบเธอคือดวงใจเธอไม่ใช่ดวงใจฉันจริงๆแต่มันเป็นการเปรียบเทียบครูเป็นแสงเทียนส่องนำทางชีวิตศิษย์เนี่ยเปรียบเทียบครูเป็นแสงเทียนก็คือครูไม่ใช่แสงเทียนจริงๆครูไม่ใช่เทียนแต่เป็นการเปรียบเทียบว่าครูเนี่ยเป็นแสงเทียนที่ส่องนำทางให้ชีวิตศิษย์นั้นสว่างไสวให้เห็นทางที่ถูกทางที่ควรอะไรแบบนี้นะฮะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งสิ่งใดในโลกล้วนอนิจจังคงแต่บาปบุญอย่างเที่ยงแท้คือเงาติดตัวตรังตรึงแน่นอยู่หนาเปรียบเทียบบาปบุญเป็นเงานะฮะที่มันตามตัวที่มันติดตัวเราไปนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งเนี่ยอุปลักษณ์จะมี2แบบที่นำเสนอในที่นี้นะฮะแบบแรกก็คือมีคำว่าเป็นกับคือให้เราเห็นอีกแบบหนึ่งก็คือละคำว่าเป็นกับคือทิ้งไปจะนำของสองสิ่งมาวางเทียบกันโดยที่ไม่ปรากฏคำว่าเป็นกับคือเช่นเพชรน้ำค้างค้างหล่นบนพรมหญ้าเย็นหยาดฟ้ามาฝันหลงวันใหม่ก็จะมีคำว่าเพชรน้ำค้างนะฮะตรงนี้มีเพชรหรือมีน้ำค้างมีน้ำค้างใช่ไหมฮะเรามีน้ำค้างแต่เราเปรียบเทียบความใสความแวววาวของน้ำค้างเนี่ยว่ามันเป็นเพชรเราก็เอาเพชรเข้ามาซ้อนไปข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องมีคำว่าเป็นก็คือเปรียบเทียบไปในตัวเลยว่าเราเปรียบเทียบน้ำค้างเป็นเพชรหรือพรมหญ้านะฮะตรงนี้มีหญ้าเราก็เปรียบเทียบหญ้าเนี่ยเป็นพรมโดยที่ไม่ต้องมีคำว่าเป็นก็คือละคำว่าเป็นก็คือทิ้งไป หรือจากคันช่องชลาลัยใสสะอางคันช่องก็คือกระจกชลาลัยก็คือน้ำก็เปรียบเทียบน้ำใสเป็นกระจกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็คือไม่มีคำว่าเป็นก็คือมีของมาเทียบกันโดยที่ไม่ต้องมีคำว่าเป็นก็คือนะครับ การใช้คำว่าเป็นกับคือเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยว่ามันแสดงการเปรียบเทียบหรือเปล่าถ้าคำว่าเป็นกับคือเนี่ยมันไม่ได้แสดงการเปรียบเทียบมันแสดงสภาพความเป็นจริงเนี่ยเราก็ไม่ถือว่ามันเป็นอุปลักษณ์นะฮะเช่นพ่อของเขาเป็นครูภาษาไทยที่เก่งมากเป็นตัวเนี้ย มันแสดงสภาพความเป็นจริงก็คือพ่อของเขาเป็นครูภาษาไทยคือพ่อเป็นครูจริงๆมันไม่ได้มีการเปรียบเทียบอะไรเลยเพราะฉะนั้นเป็นตัวนี้เป็นคำกริยาธรรมดาที่มันไม่ได้แสดงการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้จึงไม่ใช่อุปลักษณ์ อีกตัวอย่างหนึ่งถึงโลกแตกแหลกเป็นผงคลีนะโลกแตกเป็นผง โลกมันแตกเป็นผงมันก็อารมณ์เหมือนแก้วแตกเป็นเสี่ยงอ่ะมันไม่ได้แสดงการเปรียบเทียบแก้วแตกเป็นเสี่ยงอย่างเงี้ยมันไม่ได้แสดงการเปรียบเทียบถูกไหมฮะโลกแตกเป็นผงตัวอย่างนี้ก็ไม่ใช่อุปลักษณ์แต่ตัวอย่างเนี้ยโลกเนี่ยมันแตกเป็นผงมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ตัวอย่างนี้เป็นภาพพจน์ที่เรียกว่าอติพจน์นะเดี๋ยวจะเรียนต่อไปนะฮะโลกเนี่ยมันแตกเป็นผงแต่ความรักยังเต็มปรี่อยู่เนี่ยคือมันเป็นอติพจน์คือมันกล่าวเกินจริงนะครับ ต่อไปบุคคลวัตหรือบุคลาธิฐานนะฮะบุคคลวัตคือการสมมุติสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ให้แสดงกริยาได้อย่างมนุษย์สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อาจจะเป็นพืชเป็นสัตว์เป็นธรรมชาติสถานที่สิ่งของหรือเป็นนามธรรมก็ได้นามธรรมเช่นความรักนะความเกลียดความชราอย่างเงี้ยเป็นนามธรรมนะครับตัวอย่างเช่นก้อนหินละเมอ ละเมอเป็นกริยาของมนุษย์มาใช้กับก้อนหินลมร่ำไห้ดอกไม้อาลัยกอไผ่คร่ำครวญอย่างนี้เป็นต้น หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะห่มขุนเขาเหยียดยอดทอดเทือกยาวพราวพืชพราวโอบอ้อมแขนกอดแผ่นดินนะขุนเขาเนี่ยโอบอ้อมแขนกอดแผ่นดินไอ้คำว่าโอบอ้อมแขนไอ้คำว่ากอดเนี่ยเป็นกริยาของมนุษย์แต่นำมาใช้กับขุนเขาเอามาใช้กับแผ่นดินอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่มนุษย์อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นบุคคลวัตนะครับ สายลมบอกเล่าราวเรื่องฝันเฟื่องถึงฟ้าพร่าใส นะฮะก็จะมีคำว่าสายลมเนี่ยสามารถบอกเล่าสามารถฝันได้นะครับดวงดาราก็คือดวงดาวนะฮะร่ำลาได้ร้องครวญคร่ำช้ำฤทัยได้นะฮะความเจ็บมันยังคงหายใจอยู่เห็นไหมความเจ็บเนี่ยเป็นนามธรรมเอามาหายใจได้แบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็คือบุคลวัตหรือบุคลาธิฐานต่อไปสัทพจน์นะครับสัทพจน์คือการใช้คำเลียนเสียงนะการใช้คำเลียนเสียงคือต้องเป็นเสียงจริงๆนะเช่นเอกอีเอกเอกตูมเพลงเปรี้ยงอย่างเงี้ยนะฮะเป็นคำเลียนเสียงจริงๆเช่นวังเอ๋ยวังเวงงางเงงย่ำค่ำระฆังขานงางเงงเนี่ยก็เลียนเสียงระฆัง ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเขกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดีโป๊กโป๊กเนี่ยเป็นเสียงไม้เขกหัวของหลวงพ่อคูณนะครับ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเปรี้ยงปร้างสว่างไสวอันตรายไปทุกที่เปรี้ยงปร้างก็เป็นเสียงฟ้าผ่าใช่ไหมฮะ อย่างนี้เป็นต้นสัทพจน์ในสิ่งที่ต้องระวังก็คือสัทพจน์ต้องเป็นคำที่เลียนเสียงจริงๆไม่ใช่คำบอกเสียง คำบอกเสียงเช่นพอได้สุภฤกษ์ก็ลั่นของประโคมคึกกึกก้องท้องสนาม กึกก้องตัวเนี้ยเป็นคำบอกเสียงคำบอกเสียงคือบอกว่าเสียงมันดังมันเบามันค่อยเช่นอึกกระทึกกระหึ่มครึกโครมอื้ออึงเซ็งแซ่จอแจแบบเนี้ยเป็นคำบอกเสียงว่าเสียงมันเป็นยังไงแต่ไม่ได้เลียนเสียงสัทพจน์ต้องเป็นคำเลียนเสียงคือเลียนเสียงจริงๆนะฮะไม่ใช่คำบอกเสียงนะระวังนิดหนึ่ง ต่อไปอติพจน์ อติพจน์คือการกล่าวเกินจริงนะเน้นให้มีน้ำหนักความรู้สึกที่เพิ่มขึ้นมันเป็นความเกินจริงที่มันกินใจมันให้อารมณ์ความรู้สึกมันไม่ได้เป็นความเกินจริงที่มันโอ้ยฟังแล้วอยากจะอ้วกแต่มันเป็นความเกินจริงที่มันกินใจมันทำให้รู้สึกประทับใจให้ความรู้สึกให้ปริมาณที่มันมากจนรู้สึกได้นะให้อารมณ์ความรู้สึกนะเช่น ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนฉันรอมาชาติกว่าแล้วนะรอมาชาติกว่าแล้วเนี่ยมันนานไปมันเกินจริงไปไปกินข้าวกันเถอะฉันหิวจนจะกินควายได้ทั้งตัวอยู่แล้วเนี่ยนะกินควายได้ทั้งตัวเนี่ยมันก็โอเวอร์เกินไป คิดถึงเธอแทบใจจะขาดอยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาทีอยากจะพบเธอคนเดียวนะคือโอเวอร์มากเลยคิดถึงเธอแทบใจจะขาดนะคิดถึงเธอทุกวินาทีมันโอเวอร์มากแต่มันก็ให้อารมณ์ความรู้สึกว่าโอ้ยคนนี้มันรักเราจริงๆเว้ยมันคิดถึงเราจนใจจะขาดมันคิดถึงเราทุกวินาทีเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือตัวอย่างนี้นะฮะตัวอย่างคลาสสิกเลยถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมานแม้เกิดในใต้ฟ้าสุธาทานขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลานะ ถึงฟ้าถล่มดินทลายมหาสมุทรแห้งเหือดหายแต่ ความรัก ที่พี่มีให้น้องเนี่ยยังอยู่อันนี้มาจากเรื่องพระอภัยมณีนะฮะตอนที่พระอภัยมณีพูดกับนางระเวงนะคือโอเวอร์นะคือกล่าวเกินจริง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะเช่นผิลิ้นพี่จะมีหลายก็ทุกลิ้นจะรุมกล่าวแสดงรักนะโฉมฉายและทุกลิ้นจะเปรยปรายประกาศถ้อยปฏิญญาพจีว่าจะรักยืดบ่จางจืดสิเนหาอันนี้เป็นตอนที่ท้าวชัยเสนพูดกับนางมัทนามาจากเรื่องมัทนาพาธานะฮะท้าวชัยเสนบอกว่าถึงพี่จะมีหลายลิ้นแต่ทุกลิ้นของพี่เนี่ยลิ้นที่นี่ก็คือลมปากคือคำพูดเนี่ยนะฮะก็คือถ้าพี่ถึงพี่จะมีหลายลิ้นเนี่ยทุกลิ้นของพี่ก็จะรุมกล่าวคำว่ารักเจ้าเนี่ยจะรักเจ้าโดยไม่มีจะไม่จืดจางเลยนะฮะก็คือโอเวอร์มากส่วนใหญ่จะเป็นคำที่ผู้ชายฝากรักผู้หญิงเนี่ยก็จะกล่าวเกินจริงมากนะคะ อีกอันนึงอวพจน์นะฮะอวพจน์เนี่ย เด็กบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะอวพจน์เนี่ยจะตรงข้ามกับอติพจน์เลยอติพจน์คือมันเกินจริงแบบโอเวอร์คือมันเกินจริงแต่อวพจน์เนี่ยคือมันกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงคือมันเกินจริงเหมือนกันแต่มันเกินจริงแบบน้อยกว่าความเป็นจริงอะ อติพจน์คือเกินเลยมันโอเวอร์แต่อวพจน์คือมันน้อยกว่าความเป็นจริงนะครับเช่นคอยสักอึดใจเดียว มันน้อยไปอะไรแป๊บเดียวเองอึดใจเดียวมันน้อยไปมีทองเท่าหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนเรือนไหว มีทองเท่าหนวดกุ้งเนี่ยมันทำไมไปมันน้อยไปคนบ้าอะไรจะมีทองแค่เท่าหนวดกุ้งมันน้อยเกินไปแต่นอนสะดุ้งจนเรือนไหวนี่เป็นอะไร นอนสะดุ้งทีบ้านสั่นเลยอันนี้เป็นอติพจน์ข้อความนี้มีทั้งอวพจน์และอติพจน์มีทองเท่าหนวดกุ้งนี่เป็นอวพจน์คือมันน้อยไปแต่นอนสะดุ้งจนเรือนไหวเนี่ยเป็นอติพจน์คือมันเวอร์นะคนอะไรจะนอนสะดุ้งแล้วบ้านสั่นอย่างเงี้ยนะฮะ ดูตัวอย่างนี้นะฮะอันนี้มาจากเรื่องรามเกียรติ์นะครับรวดเร็วเพียงลมผ่านพัด รีบรัดไปในเวหาลัดนิ้วมือเดียวไม่พริบตาถึงภูผาคันธมาศคีรีนะฮะ อันนี้เป็นหนุมานนะเขาบอกว่า หนุมานเนี่ยเหาะทีเดียวเนี่ยลัดนิ้วมือเดียวไม่พริบตาลัดนิ้วมือก็คืออาการที่เรางอนิ้วออกไป ยืดนิ้วออกไปแล้วก็งอนิ้วกลับเข้ามาเนี่ยแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองเหาะไปถึงแล้วหรือไม่ทันพริบตาก็คือแค่กระพริบชั่วพริบตาเนี่ยหนุมานสามารถเหาะไปถึงแล้วเหาะไปถึงภูเขาคันธมาศแล้วคือมันน้อยเกินไปนะมันเป็นระยะทางที่โอ้ยมันน้อยเกินไปอย่างเงี้ยเราเรียกว่าอวพจน์นะครับ ต่อไปสัญลักษณ์ สัญลักษณ์คือการใช้สิ่งหนึ่งมาแทนอีกสิ่งหนึ่งที่มันมีคุณสมบัติบางอย่างร่วมกันและเป็นสิ่งที่ยอมรับของคนในสังคมก็คือเป็นสิ่งที่เข้าใจตรงกันแล้วว่ามันคืออะไรเช่นดอกไม้ก็อาจจะใช้แทนผู้หญิงนะฮะสิงโตใช้แทนอะไรเอ่ยใช้แทนผู้มีอำนาจใช่ไหมฮะตราชูก็ใช้แทนความยุติธรรมเนาะดอกกุหลาบก็แทนความรักใช่ไหมมดก็แทนความขยันขันแข็งเนาะรวงข้าวก็แทนความอะไรรวงข้าวมันจะอ่อนลงเวลามันจะอ่อนน้อมโน้มต้นลงมาก็แสดงถึงความอ่อนน้อมนะฮะสีดำก็แทนถึง ความเศร้านะฮะความทุกข์หรืออันตราย สีขาวก็ความบริสุทธิ์ใช่ไหมเมฆหมอกก็แทนอุปสรรคนะหงก็แทนอะไรฮะหงก็แทนชนชั้นสูง กาก็แทนพวกชนชั้นต่ำอะไรแบบนี้นะก็คือสัญลักษณ์ก็คือการใช้สิ่งหนึ่งเนี่ยไปแทนอีกสิ่งหนึ่งนะฮะตัวอย่างอย่างเช่นคบกากาโหดให้เสียพงนะอันนี้สะกดผิดนะเสียพง ทั้งตระกูลเหมหงแหลกด้วย กากระหงในที่นี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะฮะเป็นสัญลักษณ์แทนคนชั้นสูงกับพวกชั้นต่ำนะครับ ต่อไปนามนัยนามนัยอันนี้ยากนิดหนึ่งนามนัยจะคล้ายๆกับสัญลักษณ์ก็คือใช้แทนเหมือนกันแต่มันต่างกันตรงที่ว่านามนัยคือเอาลักษณะเด่น ของสิ่งสิ่งนั้นมาแทนสิ่งนั้นทั้งหมด นะฮะฟังใหม่นะฮะนามนัยคือการเอาลักษณะเด่นของตัวมันเองเนี่ยมาแทนตัวมันทั้งหมดสัญลักษณ์เนี่ยเราจะเอาสิ่งอื่นมาแทนใช่ไหมเอาสิ่งอื่นมาแทนแต่นามนัยเราจะเอาจุดเด่นของตัวมันเนี่ยแหละมาแทนเช่นครูบอกว่าเมืองย่าโม เมืองย่าโมนี่แทนอะไรก็แทนจังหวัดนครราชสีมาถูกไหมฮะถูกไหมแทนจังหวัดนครราชสีมาซึ่งย่าโมเนี่ยก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งในจังหวัดโคราชเท่านั้นแต่เราเอามาใช้เรียกแทนจังหวัดโคราชทั้งหมดอย่างเงี้ยเราเรียกว่านามนัยหรือเพราะมัวหวงเก้าอี้จึงไม่ยอมเปิดโอกาสให้คนอื่นๆได้ทำงานเก้าอี้นี้แทนอะไรเอ่ย แทนตำแหน่งหน้าที่การงานเก้าอี้เป็นคุณสมบัติหนึ่งของตำแหน่งหน้าที่การงานใช่ไหมไม่ได้แปลว่าหวงเก้าอี้ว่าโอ๊ยฉันไปที่ไหนฉันต้องพกเก้าอี้ไปด้วยไม่ใช่แต่เก้าอี้มันแทนตำแหน่งอย่างเงี้ยเป็นต้น ทำอะไรไม่เกรงใจหัวงอกแถวนี้บ้างเลย หัวงอกแทนอะไร แทนคนแก่เห็นไหมฮะหัวงอกเนี่ยเป็นคุณสมบัติหนึ่งของคนแก่เอามาใช้แทนคนแก่ทั้งหมดแบบเนี้ยเราเรียกว่านามนัยหรือครูบอกว่าแดนกิมจิ แดนกิมจิแทนอะไรอะ แทนเกาหลีทั้งที่กิมจินั้นเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งลักษณะหนึ่งของเกาหลีเท่านั้นแต่เอามาใช้เรียกแทนเกาหลีทั้งหมดแบบนี้เรียกนามนัยนะครับ ผู้คู่เคียงไหว้เห็นคล้ายๆหน้าเชยชมคิดความยามเมื่อสมสนิทเคล้าเจ้าเอวบางเนี่ยเจ้าเอวบางเนี่ยก็แทนอะไรแทนผู้หญิงเอวบางร่างน้อยนี่ก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งของผู้หญิงถูกไหมฮะอย่างนี้เราเรียกว่านามนัยนะเหมือนบอกว่า ครูยงยุทธอย่างเงี้ยครูยงยุทธมีจุดเด่นอะไรบ้างอย่างเงี้ยสมมุติเธอไม่รู้จักชื่อครูแล้วมีคนมาถามเธอว่าเธอเรียนภาษาไทยกับใครอ่ะห้องเธอเรียนภาษาไทยกับใครเธอนึกชื่อครูไม่ออกเธอก็ต้องเรียกจุดเด่นจุดหนึ่งของครูใช่ไหมเช่นบอกว่าเรียนภาษาไทยกับไอ้ครูที่อ้วนๆน่ะเนี่ยไอ้ครูที่อ้วนๆเนี่ยแทนครูยงยุทธทั้งหมดไอ้ครูที่อ้วนๆเนี่ยเป็นจุดเด่นของครูยงยุทธอย่างเงี้ยนามนัยเธอเข้าใจอารมณ์ไหมประมาณนี้นะครับ ต่อไปปฏิภาค ปฏิภาคคือการใช้ถ้อยคำที่มีความหมายตรงข้ามหรือขัดแย้งกันก็ได้มาใช้ร่วมกันอย่างกลมกลืนเพื่อทำให้มันมีความหมายพิเศษนะฮะเช่นสวรรค์บนดินอย่างเงี้ยสวรรค์ทำไมอยู่บนดินอะไรเงี้ยนะฮะใช้คำที่มันขัดกันแบบเนี้ยนะฮะน้ำผึ้งขมเอ้ยน้ำผึ้งทำไมขมอะไรแบบเนี้ยมีความเคลื่อนไหวในความนิ่งอย่างนี้เป็นต้นหรืออย่างเพลงของเกสโนวาอย่างเงี้ยไกลแค่ไหนคือใกล้ ความเงียบที่ดังที่สุดเนี่ยลักษณะภาษาแบบนี้เป็นภาษาปฏิภาคนะฮะคำที่มีความหมายมันขัดกันแต่มารวมกันอย่างกลมกลืนเพื่อสื่อความหมายพิเศษบางอย่าง หรืออย่างตัวอย่างนี้นะฮะจากความวุ่นวู่วามสู่ความว่างจากความมืดมาสว่างอย่างเฉิดฉันจากความร้อนระอุเป็นเย็นนิรันดร์ไม่รู้พลันพลิกเห็นเป็นความรู้นะฮะเช่นเรามีคำว่าความวุ่นนะมีคำว่าความว่างมีความมืดนะมีสว่างมีความร้อนแล้วก็มีเย็นมีไม่รู้แล้วก็มีความรู้แบบนี้นะเราเรียกปฏิภาค